สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องจ๋าก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่า ทุ่งไร่ทุ่งนาก็แห้งแล้งโพดโพพี่น้อง น้ำแห้งเบิดแล้วฝนก็บ่ตกแต่ว่ามื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนอยู่เด้ มื้อนี้บ่าวหมี ขึ้นมาหาน้องเมยน้องทำพี่น้องกำลังเลี้ยงงัว อยู่เถียงฝั่งนี้ นี่แหละงัวบ่มีก็มีซ้ำนี่ เอา พากันมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ก็เดี๋ยวสิไปลัดงัวซอยเอ้ยเมยพุ่น งัวสิบห้าโตพี่น้อง อันนี้สิบเอ็ดแต่ว่างัวเถิกที่ขังไว้อยู่ ที่คุ้นไว้น่ะสี่โต ทั้งหมดสิบห้าโต โอ้ยพี่น้องข้าวสิได้กินอยู่บ่นี่ฮะ น้ำแห้งเบิดแล้วข้าวก็เริ่มเหลือง น้ำแห้งยังเมยอยู่หั่นน่ะ ยังยังอยู่ อืม พี่น้อง อันนี้สิเป็นเถียงเก่าของบ่าวหมีเมื่อก่อนสิมาอยู่อยู่หลังนี่แหละ เนาะแต่แต่แต่ว่า พี่ชายไปอยู่กรุงเทพก็ย้ายลงไปอยู่เถียงหลังนั้น เถียงหลังนั้นน่ะเป็นเถียงของพี่ชาย แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาภายใน เดือนนี้แหละ อยู่กรุงเทพ แต่ว่างัวน่ะมาเลี้ยงอยู่ฝั่งนี้อยู่สวนนาฝั่งนี้ ยามมื้อแลงก็ไปขังไว้ในอั่น ในตารางเถียงนั่นแหละแล้วก็ลงไปนอนอยู่พุ่น ตอนเช้าแล้วก็ ขึ้นมาเลี้ยง ตอนเที่ยงก็ลงไปกินข้าวยามมื้อแลงก็ขึ้นมาเลี้ยง ตรงนี้สิเป็นเดินของบ่าวหมีเบิดพี่น้องจ๋า อีเขตนี่ขึ้นไปพุ่น ก็ปล่อยไว้หม้องเลี้ยงงัว ก็บ่ได้เลี้ยงเฉพาะเดินก็สิไปเข้าป่าพุ่นอันป่านั่นก็แม่น เนาะเข้าไปเลี้ยง เบิ่งแหน่พี่น้องข้าวเหลืองเบิดแล้ว มันบ่มีน้ำมันแห้งเบิด ทำอันหมักบกในคอกงัวน่ะมีอยู่ มีบ่ ป้าพาคอยไปเก็บหมักบกแหน่ เดี๋ยวสิให้น้องทำพาพี่น้องไปเก็บหมักบกพี่น้องจ๋า นี่คือวิถีชีวิตคนบ้านเฮาพี่น้องจ๋า ดำไร่ดำนาแล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ตอนนี้เด็กๆก็ยังบ่ทันได้เปิดเทอมสิ ปกติก็สิเปิดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสิมาฮอดนี่ แต่ว่าโควิดระบาดก็บ่ฮู้ว่า สิได้เปิดเทอมบ่หรือว่าปิดยาวก็บ่ฮู้
อันนี้ ทำสิ
ที่เสียงดังต้องแต้งต้องแต้งน่ะคือเสียงกระลิ่งงัว กระดิ่งงัว เวลาไปเลี้ยงสิได้ฮู้ว่ามันไปฮอดไส บางเทื่อมันเข้าป่าเฮาแนมบ่ทันก็ ไปนำบ่ทันก็ฟังเสียงมันเอาพี่น้อง มันสิมีมะกะลงงัวกระดิ่งงัว
สบายดีป้าลุง บุญ มาเบิ่ง
ประธานพาไปเก็บหมากบกแน่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บหมากบกอยู่คอกงัวพี่น้องจ๋า เวลาเฮาไปเลี้ยงตามป่าเนี่ยมันก็สิ พากันแล่นหาต้นบก มันสิกินหมากบก
แล้วมันสิมาขายอยู่เฮือน
มันกินแล้วแล้วมันสิมาคายอยู่คอกเนาะ มันสิเอาไปอมไว้กลางคืนแล้วมันก็มาเคี่ยว เคี่ยวแล้วมันก็คายปลาไว้กองกอง หมากบก อันนี้จะเป็นเถียงหลังเก่าพี่น้องจ๋า มีฮอดต้นมักซิดา ต้นมักม่วง ต้น
มักเสียหาเสร็จให้มากินสองสามหน่วย
อันนี้คือคอกวัว มีอยู่ทำ มาเอากระซาบนี่เอา ไปเก็บหมักบกใส่ กระซาบห้าง พี่น้องจ๋า นี่หมักบก อันนี้คือหมักบก อันนี้อันเด็กน้อยเก็บไว้แล้ว เก็บไว้แล้วเขาสิตากแดดตากแห้งไว้ ให้มัน ถูกแดดถูกฝนแล้วมันสิผ่าง่ายเนาะ อันนี้คือเก็บจากคอกงัว งัวมันเคี่ยวแล้ว หลายบ่ทำ
เย็บนี่จะบ้าจ้ะ
พี่น้องจ๋า ขี้งัวอันปกติมันก็สิหลายกว่านี้อยู่ กวาดไปใส่ผักเบิด นี่อยู่พี่เกาะโอ้ยอยู่พุ่นก็เกาะนี่เห็นอยู่นะ ทำ เวลาไปเลี้ยงมานี่กลางคืนมันก็สิมานอนเคี้ยวแล้วมันก็คายออกคายออกพี่น้อง แต่มันสิหลอนเด้ อันนี้คือหมากบก หลายคู่หลายคนก็สิเคยกินอยู่พี่น้อง ถ้าเป็นคนทางภาคอีสานเนาะ หมากบก แต่ว่าแถวกรุงเทพก็มีขายคือกัน เขาเจ้าขายอันถุงละยี่สิบสามสิบบาท ผ่าขาย เอ้ย เขาเจ้าขัวนะ ถ้าขัวมันก็สิมัน มันคล้ายๆคืออันตระกูลถั่วนี่ สมัยแต่ยังน้อยนะ ตื่นเช้ามาแล้วตื่นตั้งแต่ตีห้าพี่น้อง ไปหาเก็บหมากบกตามคอก คอกงัวเฮือนคนนั้นคนนี้ เก็บมาไว้เป็นกระสอบสองกระสอบ เอามาไว้ผ่ากินยามแลง อันผ่ากินกับข้าวพุ่นเด้ เอาไปคั่วกินกับข้าว มันสิมันเนาะ แต่อันนี้ก็บ่ค่อยได้เก็บดอก ถ้ามันหลายๆแล้วก็จั่งเก็บ เก็บออกไปตากไว้ข้างนอก พี่ทำอยู่เพียงก็หลาย ทำอยู่เพียงก็หลาย นี่พี่น้องจ๋า หมากบก นี่นี่มัน มันเคี่ยว มันเคี่ยวแล้วก็กองไว้ กองไว้ เพราะว่างัวเราผูกไว้ในหลัก หมากบกมันเป็นอาหารโปรดของงัว เวลาเลี้ยงนี่ก็หม้องใดมีต้นบกมันสิแล่นไปโลด อุ้ยพี่น้องฟ้าแตกบึ้มๆอยู่ ฝนสิตกบ่ ป๊าดเต็ม เต็มกะละมังอะเด้
เอาไปถอกไว้
ปาโถ
ได้
ออกมาพาเบิ่งในในกระสอบนี่ก็เต็มอยู่นี่เออว่างหั่นละ
ไม่สิฟาง
พี่น้องจ๋าหมากบก อันนี้คือหมากบก แต่ว่ายามนี่มันยังบ่ทันได้ผ่าพลอยดอกมันยังผ่ายากอยู่
ป๊าดหมึกหยา
เฮาคือกันนะเรื่อง
ยามยามยามแรกพุ่นมันสิผ่าพลอยพี่น้องนี่
ฮะ
อย่า
เอา
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง
เอา
ผ่าออกมาก็สิเป็นแบบนี้แหละมันสิมีเม็ดข้างในอ่ะนี่อันนี้หมากบกมันยังใหม่อยู่มันยังบ่ทันได้มัน
มาแกะอือ
มันยังแบบอันนั้น เนาะเอาไปคั่ว
เราบ่ได้กิน
เอาไปคั่วแล้วแซ่บมันเอาซะหมากบกเก่าหมากบกใหม่ปนกันบ่
บ่ได้เก็บแต่หึงถ้าให้มันกอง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 กันจะเก็บ
นี่ เอาไปคั่วแล้วมันมันพี่น้องจ๋ามันแบบคล้ายๆคือตระกูลถั่วน่ะเนาะหลายคนหลายคนก็สิว่ามันเป็นรสชาติแบบใดเมื่อก่อนนะอันผ้าผ้าและส่งขายทางประเทศไทยเพิ่นมาซื้อแต่ซุมื้อนี้บ่ได้ส่งแล้วส่งบ่ได้เขามาซื้อนะกิโลละยี่สิบบาทกิโลละยี่สิบบาทคือผ้าไดผ้าเรียบร้อย
เอา แห้งกะลายแหละ
เออโลหนึ่งก็สิถุงหูหนึ่งอ่ะนี่ผ้าเป็นเม็ดเรียบร้อยจังซี่
เศร้าบาท
เออผ้าเกือบตายก็สิละยี่สิบบาทแต่ว่าถ้าถ้าว่าเฮาขั่วมันสิแกะง่ายเนาะนี่อันนั้นคือมันไว้แต่ยามนั้นคือมันแล้ว
จัก
เนาะแต่เก่ามันกระบอกใหม่มันคือบ่มัน
ฮอดยามมันได้กินแล้ว
แซ่บอยู่ทำ
มัน
แต่ว่าขั่วมันแห้งสิมันพี่น้องขั่วขั่วใหม่ๆ
มันไม่อร่อย
เจ้าขัวอะไรบ่
น่ะแซ่บ ขั่วน่ะมันสิหอม
อืม
แต่ว่ายามยามยามนั้นยามเดือนเดือนสี่เดือนห้านะเดือนเมษาช่วงนี้นะมันสิผ่าง่ายมันมันสิแตกออกจากกันเองนะเฮาแค่เอาปลายมีดแงะออกก็ได้แล้วแต่ช่วงนี้มันยังหมากบกใหม่อยู่มันสิผ่ายากในจักหน่อยยากก็บ่ยาก
มันเหงาเลย
แต่ว่าถ้าหมากบกที่มันหล่นตามต้นมันน่ะ มันสิบ่หลอนจั่งซี้เด้พี่น้อง มันสิ
มันสีเขียว
มันกลัวมันสิเน่าสิเปื่อยน่ะ อันนี้นะงัวเคี้ยวมันเลยหลอนเนาะ อันนี้นะงัวเคี้ยว มันเลยหลอนคัก ผ่าแล้วคั่ว เอาไปคั่วกินกับข้าว สมัยก่อน ตอนยังน้อยไปเก็บมาไว้เป็นสองกระสอบสามกระสอบ ไปเก็บเฮือนนั่นเฮือนนี่ อืม
มันเข้าหายบ่
อืม
เขาบ่หายบ่
สิหาอิหยัง ตื่นแต่เช้า
<laughs> เขาบ่เห็นว่าซะ
อันนี้อาจสิเป็นสองกีบ เขาเอิ้นว่ากระบกเล็บงัว นี่
เอ๊ะ
นี่บ่ซะเอาแล้วก็เก็บไว้
มันมันมัน
มันมันมันสามคำเลยมัน มันมันมัน
โอ้ยจะนั่นมีดสี่โมงก็เอางัวเข้าคอกแล้ว
มันบ่มา มันกินบ่ได้
นี่พี่น้องจ๋า
โอ้ย
เห็นบ่ แกะเสีย นี่
มันมันมัน
มันมันมัน
อืม
สามคำเลย
เอาไปคั่วให้แซ่บ
มันหอม
อืมมันจะมีกลิ่นหอม
มัน มันหอมหอม
หอมมัน
กรอบกรอบ
<coughs> มันสิออกคล้ายๆคืออัน อิหยังว่า
อืมสิแกะให้อายุทำเก็บมาก่อนมาสิแกะให้
มันแก้ง่ายอยู่
อ่ะ
เก็บมาเออกิน
อ้าว <laughs> ไปสิกินให้แล้วน้องอิ่มบ่
แต่ยังน้อยนะ ผ้าจนว่ามีด
มีดปุ๊บ
พันมือ
คนกินแนง
นี่ ห้อยมีด มีแต่ห้อยมีดตั้งแต่ยังน้อยทั้งนั้น ที่ว่าผ้ามากระบกแล้วมันพันมือ
อืม
มันตัดจนว่านิ้วปลายนิ้วขาด
<laughs>
ให้
ให้
อืมอันนี้บกข้าวเจ้าทำ
อืม
สีเหลืองนี่
เฮ้ยเฮาเฮาบอกเจ้า
อันนี้กับบกข้าวเจ้า
นี่บอกเจ้า
มันสิแกะให้บักคำนั่นแหละ
ว้ายผู้ผ้าแล้วบ่ได้กิน
เอา
เฮ้ย
ไอ้กินเอ๋
<laughs> ชิม
กินในสายแล้วว่าผู้บ่ได้ผ้าพะงับเอางับเอาผ้าน้ำกับประทาน เออ อันนี้นะคือผ่าง่ายบ่แม่นหมากบกปีที่แล้วบ่
อ้าว
เอามันอยู่ในคอกเคย บางหมากคือผ่าง่าย
ให้อายนำแน่
ให้อ้ายบ่โลด กูอยากได้
ณนี่เหมยมันแตกกันนะเห็นอยู่
คือได้
มันกระบกใหม่ยังคืน
มันตะกี้นะตามห้อยมันแตกแล้วก็เอาผ้าสอดเข้าไปแล้วก็ผ้าเอา
แต่ยามนั้นสิผ่าง่ายเอาปลายมีดอัน งัดเอางัดเอา บ่ต้องผ่าเนาะ
ขัวกินแซ่บกว่า
เฮาตากแดดตากฝนไว้เนี่ยมันสิผ่าง่าย
ถ้ากินได้ผ้าขัว ขัวจะถ้า ถ้ากินขัวโอ้ไม่ถูกแล้ว
ขัวกินมันสิมัน
เอา
บอกกิน
บ่กินแบบนี้
บอกข้าเจ้า ให้เขาเปลือก <laughs>
<laughs> มาข้าวเปลือกกันไปทากินน้ำไก่หมูแรง
โม่
มันสิมันๆคล้ายคืออันเม็ดอัลมอนด์นะ
มาสิแก
เขา
พี่น้อง เคยกินบ่เม็ดอัลมอนด์แต่ เม็ดอัลมอนด์น่ะมันสิกรอบเนาะมันสิเป็นเม็ดใหญ่
แกง่ายเดี๋ยวนี้ไม่ดอกเม็ด
อันนี้มันก็มันอยู่
เป็นอัลมอนด์อยู่ประเทศไทยเลย
อันนี้เขาเขาเรียก
อัลมอนด์เนาะ
อัลมอนด์ลาว
อัลมอนด์ เม็ดอัลมอนด์
นี่ อันนี้นะคนบ่อยากแบบนี้นะ
เขาบ่อยากกินงัว
มัน นี่นี่อันสามเหลี่ยมก็มีนะเห็นอยู่นี่ มันสิหนึ่งสองสามนี่ อันนี้สามเหลี่ยม
แค่นี้เขาก็ค่อยเย็น
อืมเคยเห็น มีสี่หัว
กลัวหมกบกปีที่แล้วอันนี้นะ
อืมเขาก็ว่าอยู่
จนมันแตกครึ่ง มันสิผ่าง่ายๆนี่เห็นอยู่
กินแต่เขาแค่ที่โมหรือใจ
อันนี้เม็ดนี่มันสิเป็นสามเหลี่ยม
ถ้าเธอรู้แล้ว
โอ้ย ยัดชวนยัดโป
หึร้องเพลงยังนะ
ถ้าเธอรู้แล้วเธอสิรักบ่
อ้าว
ร้องจบดี
ถ้าเธอรู้แล้วเธอสิเลิกบ่
เธอสิเลิกอยู่บ่
บ่เฮาเลิกบ่ได้คนมันนักหมดใจ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เพลงมาแต่ไส หึ บ่เจ้าเห็นในสายมันจังร้อง ผ้าห้องพี่น้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่
เนื้อเปิดทาง
สงสัยฝนสิตก ถ้าฝนตกก็ไล่งัวเข้าคอกเลย
น้าก็เดินได้
เนาะ เพราะว่างัวนี่มันบ่ถือกับฝน ถ้าฝนตกเจ็ดมื้อเจ็ดคืนก็คือขังไว้ในคอกเจ็ดมื้อเจ็ดคืน
เดี๋ยวยามให้กิน
อืมมีแต่เกี่ยวหญ้ากับอัน
อันนั้นน่ะหญ้าอยู่ในคอกมันก็มี
เกี่ยวหญ้ากับอันเอาเฟืองมาให้กิน
นายเดียว หิวน้ำเลย
กินบกแล้วหิวน้ำบ่
บ่ได้ถือ บ่ได้ถือ เอาเอา
เอ้าล่ม
โอ้ยขาดผ้าได้บาดนี่ขอเจ้าเจ้าผ้าให้กินได้ทำบาดนี่พี่น้องจ้าไปแล้วขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิป
ทำ
เนาะ
หน้าพี่น้อง
เนาะ
สบายด
สีบายด
สบายดี
ี
ไปไล่งัวเข้าคอกโลดผลสิมาแล้วบึ้ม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 
ล่ม
อ่ะพอดีกินดิ